อย่างมั้ง อันนี้มันเบาอย่างเนี่ยเทกัน รู้สึกว่ามันดังๆโอเคเบาละ พี่ซักเสร็จเดลิเวอร์อะไร พี่ซักมาแมนยู
หมดไฟว่ะเกมนะ
อะไรวะ
อะไรของมัน ไฟมันลงบนเขาเล่นนี่
Watch out!
ไฟมันเดินมาหน้าคนอะ เหมือนหนัก
เฮ้ยมันเดินข้ามมาเลย
เว้ยไม่กันเน็ตด้วย
มาถึง
ยิงไม่ได้ว่ะยังหลบอ่ะ
Help!
โอ้ดูมันตามไม่ได้เฮ้ย
อืม นิดเดียวเลย ก็สเต็ปโบร
เตอร์เป็นไรทำไมเตอร์ไม่เปิดไมค์มา
เสร็จแล้ว
ไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหน
งอนเหรอ
ไม่งอน
งอนทำไม
ยังมีพี่ยังมีพี่ชายอยู่เสมอบ้านนั้นเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
ไม่อยากคุยกับบ้านนั้นแล้วเหมือน
เอาดิ
เอ้า
นิสัยไม่ดี
ไม่ใช่กู
เหมารวมอยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ
อยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ช่วยกันแก้ปัญหา
เอ้า
ทำเงียบเงียบ
เอ้า กูกูไม่ว่างกูเพิ่งว่างเนี่ยกูเพิ่งว่างตอนตอบพวกมึงเนี่ย
มีของกินไหมไหนพี่
ลืมอ่ะ
โอ้
มีของกินอีกแบบด้วยที่ที่ไม่ใช่แค่แค่ของกินอ่ะ
ย
<laughs> ไม่ครับน้องกูคนดี
ก็ยังไม่ได้พูดมาถึงอะไรเลยแต่กูกูจองโต๊ะไปกันสองคน
เอ้า แล้วไม่กลัวแล้วกลัว
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
มีมีใบอนุญาตออกบ้านไหมล่ะ
<laughs> ดูจากหน้าแล้วไม่น่ามี
ลืมเก็บ
เออ
หรือว่าลืมเก็บผ้าห่ม
ผมเป็นพี่ครับไอเตอร์น้องผมไอเตอร์น้องเรากี่ปีวะปีเดียววะ
อย่า
ไอเตอร์น้องผมปีนึง
Back to be อืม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  มีไหมนะไปนั่น
น้องชายแท้ๆหรอไม่ใช่ครับ น้องในเกม
มีคนฟาร์มแล้วคนมันอยู่ไหนอะ
น้องที่รู้จัก เอ้ยน้องแท้ๆครับไอเตอร์น้องแท้ๆผมเองอะ อ่ะผิดนะ
ฮะ
โทนี่เคยใช่โทก็น้อง
หัว มีคนไหมน่ะ
เฟกเดย์
ขับรถขึ้นเขา โอ้ไม่ร่วงได้ไงวะ
กี่ตัว
ไม่รู้อะ
จริงจริงไหมนะ
หกสิบ ไม่เห็นแท็กเหรอไม่เปิดเหรอ
เห็นแท็กแล้วถามว่ากี่ตัว
ไม่รู้ใส่เรดดอท
ทำไมไม่รู้
มองไม่เห็น
ฉัน
อุ้ย
อะไร
ดี คนสาม Back to be friends อืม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 
มันคิดจะจอดอยู่ไหมนะ เออใครก็ว่าเออครับ อืมอืมอืม ไอ้ถึงตอนแข่งเหรอ ตอนเล่นแรงอะ
กลับไปไหนวะ
ไปไหนวะ พี่เด้ย ตอนแข่งครับตอนแข่งเหรอ อืม โทนี่กับพี่ฟุกครับ ฟุกทีเฮดอะ พี่ฟุกนำอยู่หน่อย ไอโทมันเก่งเกิน ตามไม่ทัน ส่วนพี่ฟุก สูสีกัน เฮ้ยฟุกมันยิงไม่คมเท่าผม เฮ้ยดิด ดิดเครดิต
อืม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 
ผมไม่ได้ ตีมแคนน็อกพี่ผมกดมาเจอ ผมไม่ได้อยากเล่นหรอกแบบจักอะไรเนี่ย เฮ้ย
ไม่ต้องเฮ้ย
มันเหยียบตายไปแล้ว กูช้านะ เตอร์มันไม่เหงาแล้วก็เนี่ยมันพับจอ วันนี้มันไม่ตั้งใจเล่นแล้วเกมอ่ะ มันไม่เหมือนเมื่อวานเตอร์คนเมื่อวานกูเปลี่ยนไปแล้ว
อยู่กลางสะพาน <coughs> อยู่กลางสะพานเลยสองตัว ตัดรถดิ อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็กลางสะพานตัวนึง
ไม่เจอ สองตัวเลย สองตัวทัน ไหนวะตัวกลางสะพาน
ว่าไม่น็อกได้ไงอ่ะ
เฮ้ยโดดเลย โอ้ยเหี้ย
ต่างคนต่างยิงไม่โดน ล็อกล็อกให้พี่หน่อยนะ
อืม ตัวนั้นวิ่งขึ้นไปไหนหรอ เฮ้ย บอกกันบนเขา ข้างหลังก็มี ฝั่งลุน
เก็บหมด หมดอย่างบ้าน
ลืมรถบ้าน ไหน สองตัวในบ้าน โอ้โห สองตัว แม่งเอ้ยกูไม่ได้ยินเสียงแม่งกำเนิดซาด
ไม่ไม่ตายได้ไง
เจอกินไว้ อยู่เหนือพา
แค่ที่เป็นอยู่ไม่ต้องการ ให้ฉันมีโอกาส
เออใช่ครับ
ไม่มีคนเหรอเห็นตัวเดียว
ตีหนึ่งลงซ้ายไหน กลางตีหนึ่ง
จุดที่ตัวหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
วันแมนในตัวเนี้ย โอ้โหไม่มีปืนบ้านนี้ โอ้โห โอ้จะเชื่อ
ไม่เคยไอ้เหี้ยนี่ท็อปแรงค์นะ ซีซั่นที่แล้ว หล่น
เพื่อนกูไปยืนแลกเลยอย่างนั้นอะ
ดินแรกเหรอ่ะ
มั่วเป็ด เออ
โดดดอกนะ
ดอกช็อตยิงกูเกือบตาย
ไม่อยู่สามชั้นเลย
กูด้วย โอเค
มันวิ่งมาไม่หยุดอะ ตัวนะตัวตัว แหลกแหลก โอ้โห
อ๋อคนละตีกัน ก็ยังไอ้เหี้ยกูกดนอนอีก ฮาลามาลีโดโฮ
โหชื่อชื่อหน้าตายนะ
โอ้ยตามศพดิตามศพดิ
ตัวรอดที่ชื่อตาย
ตามศพดิ
โอ้โหฮาลามาลี
ฮารามจอมปล้นเปล่าวะ
<laughs>
ตั้งชื่อแบบนี้ไงเลยอ่อนอ่ะ
อันนี้พี่โบ๊ทหล่นลืมล้อเลย
อืมไอ้ไอ้นอนไหนไอ้นอนน่ะ
ฮานอน โซนเปเป้
มึงเห็นไอ้สปอร์ติ้งลิกบอนมันมันลงไหมล่ะ
มันลงว่าอะไร
แม่งโคตรกวนอ่ะ
เอ็กซัน
ลงอะไรวะ
ลงล้อไอ้เหี้ยเกียวเหรอ
เออ ตอนอันเพจอะไรก็ไม่รู้ตอนเพจที่อะไรก็ไม่รู้สักอย่างอะแบบไม่ไม่ไม่รับไม่รับไม่รับซื้อคืนนะ อย่างเกรียนเลยเฮีย
<laughs>
เหมือนแม่งแค้นอะ
เมื่อ เมื่อคืนมันกากหรือเห็นเขาเม้นกันอะ
กล้าดิแม่งทำอะไรก็ช้าไปหมดอะ
อืมอืมอืม ทำไมคนดูเมื่อคืนนั้นไอ้เหี้ยเกียวกากอะ อ๋อเพจปลอมลง not refund <laughs> ไอ้เหี้ยล็อก
เห็นละ
ไม่รับ
มีมเต็มติ๊กต็อกหมดอะ
ไม่รับซื้อคืนอ่ะ ไม่รับขายคืนอ่ะ
ไม่สนุกเลยว่ะพับจี
เนาะ เฮ้ยอิดไอ้เหี้ย อิดหายข้างบนก็มีอิด ข้างล่างก็มีนะอิด
โอ้โหมันรู้กูได้ไงวะ สวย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 
ที่ไหนอะ
ข้ามถนนมาพี่
คนไทยที่ที่ที่ไทยที่ไทย สวย อุ้ย
เยอะ เสียใจอ่ะสวย วิ่งว่ะสโมกหลังต้นไม้ข้ามด้วยเย็ดโดมันเป็ดเลย
เออ
No picture bro
โอเค
เสียวเสียวเสียว
ถ้าเป็นกูมึงตายแล้วเมื่อกี้
เอ๊ะ
มันมีโอกาสได้ทาบเป้าอ่ะ
เอาดี
อ๋อนึกว่าหมายถึงที่ตายเพราะว่าเป็นคนสุดท้าย
ก็ดีแฟน ไม่ตายอยากดูดาบพิฆาตอสูรเว้ย
ๆเฮ้ยไปปะล่ะ
ไปวะ
ไปเดี๋ยว
แต่กูมีนัดแล้ว
มึงแข่ง
คนเรา
โอ้ ไปซะปะ
เนาะ แต่สไตล์อะไร
เขาดูกับเพื่อนๆกันหมด
มั่วแล้ว
ไปดูกับสาวเฉยเลย
ก็เดี๋ยวดูเสร็จใช่ปะก็เสร็จต่อเลย
อ่าโอเคโอเคให้ เข้าหูหน่อยนะ
<laughs>
มึงโอเคมึงขอมึงขออนุญาตที่บ้านยัง
<laughs>
ตอบกูเลย
เออเอาดิ
กูบอกให้คุย
เอาลองดิ
โอ้
ลองไปดิ
เหมือนเดิม
เฮ้ยรถมา
กูบอกเลย ไอ้คนเนี้ย
ขึ้นมาหาผมวะ
ไหวไหวไหว เอาไปกันหนึ่ง
มาตัวเดียว
ดูเชิงน้องกูด้วย โหลืม
สองตัว
กันเน็ตนะกูกันเน็ต
ยิงสองตัว
โอ้ยเหี้ย สวยตัวใกล้เจ็บเน็ต เออ
แม่งพี่อิดโคตรล้านเลย
ร้านอะไรกูยิงหัวดังปิ๊งเมื่อกี้มึงถาม
โอ้โห ยิงเหมือนกัน
ถามนิติได้เลยมึงถามนิติได้เลย
กูยิงเหมือนกัน
ได้ยินยันยันห้องเขาอะ
ถามอะไรนะ
ถามนิติ
เสียงมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟังเลยที่เชื่อมลำโพงบลูทูธเล่น
อาทันอ่ะ
ฟังเรื่อง เว้ยไปดูคนเดียวก็ได้แต่ไปฆ่าอสูรมีแต่คนมีคู่เว้ย
คนเดียวอะไร
ไม่ไปกับกูไหมล่ะไปกับกูไหมล่ะแต่ได้นั่งอยู่เดียวนะกูเตะออกเลยอะ
กูขอนั่งไกลๆมึงได้ไหมกูไม่ชอบคนมีความรักกูนั่งไกล
<laughs> ไปฉี
ได้
ๆเฮ้ยกูเอาของกูเอาของกูไปด้วยไม่ได้นี่หว่า
เอ้า
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่ ไม่ได้อยู่นี่ยังไม่เปิดเทอม
ไม่
อื้อหือ
มึงออกไปดิ
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่อันนี้เหรอ
อีด
อยู่ต่างจังหวัดเหรอ
ให้มึงเงียบดิ พอละไม่พูดละ หลุดหลุด
<laughs>
มันเก็บของไม่ได้เลยนะเวลาพูดเรื่องพวกนี้ อืม
อยู่อุใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่อู่ครับ อืมไปการส้นตีนกันแล้วอยู่อู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันยิงวะไอ้สัตว์ หลุมมาหลุม เอ้ย เออจอดบักกี้เอ้ยหลังต้นไม้หลังต้นไม้ <laughs>
โอ้ แม่งคนไปดูอยู่ว่าเขามาส่งยัง ที่สั่งอันนี้มาสลัดผักโอ้ย
อือหือสภาพไอ้เหี้ยกินสลัดผัก
ผัก เอ้า มึงเป็นอะไรนะ
<laughs>
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ให้เตอร์แข่งแทนพี่ พี เอ็ม เอ็น ซี พี่นอน ไม่มีใครรู้คนดูเขาไม่รู้หรอก
มัน มันเข้าอันนี้ปะเอ้ยไอ้เหี้ยคูเป้ขับไล่กู
ไม่เข้ารอบนี้ไม่เข้า จี เอ ซี เข้าแค่ไฟนอล
มาไหมเนี่ยเข้าบ้านบ่อยมั้ง บักกี้คูเป้
เฮ้ยดอม
ระเบียงตัว เข้าบ้าน มันจะตายมันก็ไม่พูดเลยจ้ะ
มึงเทรดแบบหกร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เสียงกระสุนอะไม่หลังกำแพงก็หลังบ้าน ที่กูเรียนวิชานี้มา
หลังอะไรไม่รู้เฮียมันไม่เดินเลย ชิบหายแล้ว
ไม่ชอบทำให้น่ากลัว
<laughs>
ไม่เป็นไรกูตายก็ไปนั่งกินสลัด เดี๋ยวโดนลักขโมยไม่ได้ไปเอา
โอ้ย เหี้ย
มันกำมันกำมันกำไอเว็บลบเน็ตดิ
พ่อมึงเหินอยู่บันไดอยู่บันได ล้ม สวย
ไว้
ไอ้เหี้ยแม่งตาย อะไรบ้าง
กระดาษกระดาษกระดาษ เดินไปเอาสลัดก่อนนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้รอบนี้เราตกใจที่สุดตั้งแต่เล่นเกมมา เสียชาติชายหมดเลยเหี้ย
รถของผมอ่ะ
กีกี
ส้ม แล้วบักกี้เลย
ไม่มีเฟิร์สด้วยเฮ้ย ความเห็นวะ
จอดไป อืมขับลงเห็นละเห็นบักกี้มั้ง ขับออก ไปไหนวะ อ๋อ
นี่อ่าพี่ ขึ้นบ้านไป
ขับข้ามมาไงวะ
เอาไปสามชั้นนะ เอ้ยไอ้เหี้ยรถจอดอยู่ปั๊มเห็ด คูเป้ ชั้นหนึ่งชั้น
อันไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยสองห้าแม่งแรงอ่ะวะยิงโคตรไกลเลย
ไอ้จะ first aid มันไปไหนหมดวะ
พอจะแรงก็แรงเกิน เฮ้ยรถขับมา
ความยาอยู่
เต็มเลยบนเนินอ่ะ โหลืมเลย
มันจอดเต็มเลยเฮีย
ไหวไหมนะไม่มีพี่อะ
อยู่ใต้เนินกับสามคน ขับกลับไปช่วย
เอ้าไอ้เหี้ย
อืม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  โอ้หมด
เป็น
ผม
แล้วเหรอ
ความเบอร์ใส่
เออ ผมขึ้น stream แบบปกติไม่ได้ปรับอะไร
อืม อืมอืมอืม อืม
อืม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 
เนาะ นกวง เดือดซื้อ วัดอับบักกี้ป้อมเห็ด โอ้โหเว้ย ตัวเดียวด้วย โอ้ย
โดนไหนนะ
อะไรเพื่อนมันบ้านก่อนตอนไหนอ่ะ อยู่บ้านก่อนของป้อมเห็ด อะไรวะ มันขับโอ่งเพิ่งขับมา
เออกลัวว่ะกลัว
จ้า
ทีด ไอ้ดาเสียไปไหนวะ เสียเธอได้เย็ด โอ้
ไม่ไหวเหรอ
เออ กูกลัวกูไหวแต่กูกลัว
กี่ตัว
สอง
แค่สอง ตี้มันคือตี้ที่ฆ่าไอเติม
ตายแล้ว โอ้